ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณทีมนมัสการวันนี้สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าอวยพรคุณหมอนะคะที่มาขอบคุณพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ เราได้นมัสการพระเจ้าของเราแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาแบ่งปันพระพรนะคะ พระพรที่พระองค์ทรงให้เราอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะพระองค์ไม่เคย อยู่ พระองค์ ไม่เคยละจากเราเลยนะคะ พระองค์อยู่ในเรานะคะ วันนี้ขอบคุณพระเจ้า เราจะไม่ขาดสิ่งใดเลยนะคะ ถึงแม้ จะดูเหมือน โดย ภาพและเนื้อหนังเราคงว่าขาดโน่นขาดนี่ แต่โดยทางพระเจ้า พระเจ้าไม่ให้เราขาดแคลนนะคะ พระเจ้าไม่ให้เราขาดสนนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกกรณีนะคะ ขอบคุณทุกอย่างในวันนี้เราจะมาร่วมแบ่งปันพระพรที่ พระเจ้าเลี้ยงดูเราอย่างไร เราจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะเชิญพี่น้องทุกคนนะคะที่ มีภาระใจที่อยากขอบคุณพระเจ้าให้มาเรามาถวายเกียรติมาสรรเสริญพระเจ้าของเรานะคะ ว่าพระเจ้าช่วยอะไรเรา พระเจ้า เลี้ยงดูเราอย่างไรบ้างนะคะ ตลอด ช่วงเวลาที่เรารับเชื่อมา เราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เรานับพระพรของพระเจ้าได้ไหมคะว่ามีเท่าไหร่แล้วนะคะ เราคงนับไม่หมดแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะพระพรของพระเจ้าไม่เคยหมดไปจากชีวิตของเรา จนกว่าเราจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์กับพระองค์นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ เชิญค่ะ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับคุณแม่สวาทนะคะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำอวยพรคุณแม่สวาทนะคะ ที่จะ ได้มาแบ่งปันพระพร แล้วก็ ขอพระเจ้าเมตตา
ขอบคุณพระเจ้า มาถวายเกียรติพระเจ้า ถวายเกียรติพระองค์ ถวาย พระองค์องค์เจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า อวยให้คุณพระองค์คุณพระองค์ ถวายเกียรติพระเจ้า
อธิษฐานเผื่อ
สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์
เอเมนขอพระเจ้าเมตตา
คริสตจักรของเรา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ในเพื่อพระเจ้าจะรักษา
ขอให้แม่สวัสดิ์ได้รับการรักษาได้รับกำลังใจ
นี่ก่อน
เยียวยาให้หัวใจได้ฟูขึ้นให้ความตื่นเต้นนั้นได้ ตื่นเต้นขึ้นพระเจ้าให้มีกำลังใจ
พูดกับผิด
ออกกำลังกาย กินข้าวได้อธิษฐานพระเจ้าค่ะในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ก็ เราจะมาขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมคะเชิญเข้าสู่ค่ะ
มาขอบคุณพระเจ้าครับ ก็ดีอยู่พระเจ้าเพิ่นบ่ให้เฮามีโรคมีภัยมาเบียดเบียนเฮาถ้าเฮาอยู่กับพระเจ้า ก่อนเฮาสิเข้าหลับเข้านอนเฮาต้องอธิษฐานกับพระเจ้าซะก่อนเด้อครับเด้อ ยกมือขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า อย่าได้ขาด หาถวาย เวลาเฮาสิเข้านอนเวลาใดก็ได้ครับ ขออย่าขาดได้เว้าอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็มีคนมาจากอำเภอโคกตาลครับเมื่อวาน ตาบ่เห็นหุงมากับผัว ผัวเป็นคนขายขนม มาโอ้ยว่า ผมมาเบิ่งผมละว่า ผมก็ มานำเอาสมุนไพรน้ำผม สมุนไพรที่พระเจ้าเพิ่นสร้างไว้ในแผ่นดินโลก ผม มาผมก็ มาให้กินน้ำสมุนไพรโอ้กินแล้วมีแห้งพ่อใหญ่ว่าซั่น พอดีผมก็เลยเพิ่นวางยาผมก็ให้เพิ่นจับมัดสมุนไพรผมก็อธิษฐานให้กับมัดยา นี่ก็ดีอยู่เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าโอ้ดีนะพ่อใหญ่เพิ่นว่า ว่ากินแล้วก็ส่งคืออยู่เพิ่นว่าตาเพิ่นมั่ว มันเป็นหยังครับมันเป็นเกี่ยวกับ ผู้หญิงเฮานี่มันเป็นหลายอย่าง หนึ่งเฮากินของเพชรบูรณ์นี่มันสิมั่วหูมั่วตาเด้อครับเด้อ คันผู้ใดเป็น อย่าฝากย่ำจืดนั่นยำกินโลดเฝ้ามันหายนี่เขามากินน้ำผมเขาก็ดีขึ้นเขาว่า นี่ล่ะผมจะแนะนำพี่น้องทุกคนถ้าเฮาอยู่กับพระเจ้าไปไสเฮาก็อย่าขาดพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างเฮาขึ้นมาในแผ่นดินโลกนี่ล่ะ มีไผที่รักษาได้คือพระเจ้า พระเจ้านี่มันได้ทุกอย่าง ขนาดแต่ขนาดคนเขตบ่เซนนี่ เป็นของแลนอ้อมเฮียนอ้อมซ่าน มีคู่สุทน บ้านสะเดาน้อยว่าไปนำพ่อใหญ่ขุนมาเฮ็ดนี่เป็นหยังล่ะว่าซั่น ผมก็เลยเฮ็ดให้ หายเลยครับ ผมอธิษฐานให้ เดี๋ยวนี้เขาก็หายดอกเดี๋ยวเขาเข้ากรุงเทพ เลยโทรมาหาผมอยู่ดิ นี่ล่ะจะไหนก็อย่าลืมคันมีของบดีมาเฮ็ดในเฮียนในซ่าน เฮาก็ อธิษฐานขับออกไปโลด ผมนี่ มีคนเอาของบดีมาใส่อยู่บ้านผม สุดท้ายผมก็มาอธิษฐานขับ ก็ผมจะหู ผมจ้างสร้างเขามาเฮ็ดบ้านผม เขาเอาหยังใส่ เขา ฝ่ายเคียนโล่งตะปูตอกโล่งดูกผีอีกมาใส่เสาบ้านผมหลังผมบ่ได้อยู่น่ะ ผมก็มาจ้างสร้างเขามาขุดอีหยังล่ะพ่อใหญ่นี่เขาว่า แต่แท้ละเป็นของบ่ดีเขามาใส่บัดผมอธิษฐานทุกมือทุกมือไปมาถึงกลับขึ้นหาเจ้าของ เดี๋ยวนี้ไปอยู่บ้านหน้าสวรรค์แล้วครับ นี่ล่ะคนเฮาจะไหนก็อย่าลืมเด้อครับเด้อพี่น้องก่อนที่นอนอธิษฐานเดี๋ยวผมจะร้องเพลงของพระเจ้าจักเพลงหนึ่งครับ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี่ท่ามกลางพวกเรา เรารักพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นวิญญาณพระองค์ นมัสการเป็นวิญญาณพระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ อาเมนอาเมนอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ พระคุณของพระเจ้านะคะกันทรลักษ์ก็ ฝนตกมากนะพี่น้องตกทุกวันตกทุกตอนเย็นตกทุกตอนกลางคืนนะคะข้าพเจ้าเพิ่งได้กรีดยางเมื่อวานนี้นะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ หยุดมา เกือบถึงอาทิตย์เลยนะพี่น้องเพิ่งได้มากรีดโอ้ขอบคุณพระเจ้า ด้วยพระคุณของพระเจ้านะคะถึงจะหยุดนานแค่ไหนเมื่อคืนไปกรีด ยางก็ออกดีนะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าเลี้ยงดูนะคะก็ขอพระเจ้าทรงนำอวยพรให้เราที่จะ ไว้วางใจในความรักของพระเจ้านะคะพระเจ้าเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะจริงๆนะพี่น้องก็เราวางใจในพระเจ้าและทุกอย่างพระเจ้าจะทำเองนะคะ ข้าพเจ้า เมื่อคืนกรีดยาง น้ำกรดตั้ง6ขวดนะพี่น้องขวดใหญ่ๆขวดนมอ่ะ กรีดแค่5ไร่ทำไมโอ้ออกเยอะมากข้าพเจ้าพูดกับพ่อวสินว่า โอ้หยอดน้ำกรดเนี่ยมันสนุกนะพี่น้องถ้ามันออกเยอะๆเนี่ยเราหยอดแล้วมีความสุขขอบคุณพระเจ้านะคะถึงเราจะหยุดนานแต่พระเจ้า ทำนะพี่น้อง มันอัศจรรย์มากนะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะพึ่งพาในพระเจ้าทุกอย่างพระเจ้าจะเตรียมให้เองนะคะก็ ขอบคุณพระเจ้าช่วงต่อไปเราจะมาถวายทรัพย์นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ต่อไปในช่วงถวายทรัพย์พี่น้องให้เราร้องเพลง ด้วยกัน เพลงอะไร
ในพระนามพระเยซูก็ได้
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเราจะเดินทางของพระเยซู
เราจะเดินกันนะ
เพลงง่ายๆเราจะเดินในทางของพระเยซู พระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเราชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทา
น้องหน่อยน้องต่อหน่อย
ของบรรเทา เป็นหนทางให้เราได้พบความสุขได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่เคยหวั่นไหว มีพลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางพระเยซู ฮาเลลูยา เจอว่าไทยอธิษฐานครับ
ฮาเลลูยา โอ้พี่น้องเราอธิษฐานเผื่อทรัพย์พร้อมกัน ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระบิดาเจ้าที่พระองค์เมตตาอภัยให้ข้าพระองค์พี่น้องข้าพระองค์ผู้เชื่อทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนในท้องพระคลังร่วมกับพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรผู้ที่ถวายทรัพย์มีสิทธิ์ส่วนในท้องพระคลังให้เขามีแต่ความสันติสุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ขอพระองค์ทรงเมตตาเปิดท้องพระคลังเทพระพรสู่พี่น้องทุกคนให้มีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยเถิดด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระบิดาเจ้าอาเมนอาเมนอาเมน
เมน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาต่อไป ช่วง พระคำเทศนาพี่น้องนะครับขอพี่น้องตั้งใจฟังนะครับ ฮาเลลูยา ถามมันก่อนถ้ามันจะไม่หมดไอ้ที่มันดังดีกว่า อันนี้ไม่ค่อยดัง
ก็สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องดูบรรทัดแรกของ ดูบรรทัดแรกนะครับก็ ค่ายนะครับสรุปแล้วที่อุบลราชธานีนะครับในที่โรงแรมกินตรงนะครับ ซึ่ง
ตุลา
อยู่ใกล้ๆนี่เองครับก็เขาเรียกว่า ถ้าคนที่คุ้นเคยอุบลราชธานีก็อยู่ ตรงแยกบขส.นะครับเลยแยกบขส.ไปนิดหนึ่งแล้วก็ถึงโรงแรมพวกเราเคยไปจัดครั้งหนึ่งแล้วตอนปี 2019 โควิด นะครับหนุนใจพี่น้องว่าอยากให้เราไปได้ด้วยกันทุกคนเอเมนไหมครับ
เนี่ย
ครับนอนแค่คืนเดียวครับก็คือ ค่ายมีวันเสาร์ ค่ายมีวันเสาร์นะครับเสาร์ก็เริ่มเช้าเลยเช้าวันเสาร์แล้วก็เสร็จ คืนนอนคืนวันเสาร์แล้วบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 3แล้วก็กลับบ้านนะครับมีแค่ก็คือแบบเต็มที่2วันเต็ม พี่น้องหนุนใจพี่น้องไปได้ให้ได้กันทุกคนพี่น้องต้องมีความหวังว่าสุขภาพเราจะแข็งแรงไปได้เอเมน
เมน
เงินเราจะ พอใช้จ่ายก็คือเป็นค่ายที่ไม่แพงครับไม่แพงเท่าไปอุดรใช่ไหมครับไปอุดรเราไปกี่นอนกี่คืนครับ นอน 2คืนหรือ1คืน
คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง
นอนขนาดนอนคืนหนึ่งเนี่ยเราจ่ายเยอะมากแต่อุบลมันใกล้บ้านเราหนุนใจพี่น้องไปให้ได้ก็คือว่าจริงๆคือค่าค่ายรวมกับค่าที่พักน่ะ
เมน
1,000 บาทเนี่ยทุกคนจะเหลือกินข้าว เพราะว่าค่าที่พักเราแชร์กัน นอนห้องละ 2-3 คนค่าที่พัก 650 บาท แต่มีอาหารให้ 2 มื้อ นะครับ ก็นอนได้ 2-3 คนประมาณนี้แล้วก็เฉลี่ยก็คนละ 200-300 ต่อค่าที่พักก็คนละ 200-300 แค่คืนเดียว ค่าค่ายก็ 600-700 ก็เหลือทานอาหารเต็มที่เหลือถวายอีก พี่น้องเราจะไปด้วยกันเอเมนไหมครับ นะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า วันเสาร์ตั้งแต่ประมาณวันเสาร์19ไม่แน่ใจว่าพี่น้องไปดูเปิดปฏิทินใหม่ดูว่า19หรือ20ตุลาวันเสาร์เราเดินทางแต่เช้าไปถึงอุบลให้ทันสัก9โมง ไปถึงอุบลให้ได้ก่อน9โมงประมาณนี้แหละวันอาทิตย์เรามาโบสถ์เพราะว่า ศรีสะเกษเรา มีการนมัสการในเช้าวันเสาร์วันแรกที่เราจะ ร่วมกันนำอยากให้พี่น้องมีส่วนในการเป็นกองเชียร์เป็นผู้อธิษฐานเผื่อเอเมนไหมครับ